เขาเรียกว่าสาวเจนี่ไม่สาวพราวเสน่ห์นะคะสำหรับเมื่อวานนี้ไปออกงานอีเวนต์แต่ประเด็นที่ต้องให้เคลียร์หนึ่งเลยสุดแซ่บเลยทำไมถึงไม่เห็นภาพเจ้าตัวในงานแต่งงานของสาวชมพู่แล้วก็พี่น็อตวิศรุตนั่นเองทั้งที่ร่วมช่องเดียวกัน
อืม ครับ โอ้ ครับ อืม
นะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือประเด็นค่ะหนุ่มกึ้งที่เขาแอบดูกันว่าจะศึกษาดูใจไหม
ส่งภาพหวานใช่ไหม
ส่งภาพหวานโพสต์ภาพนะคะใน IG เป็นครั้งแรกงานนี้หลายคนก็เลยลุ้นว่าสถานะจะเปลี่ยนไปแน่นอนค่ะ
ครับ
โอ้โหเล่น
กล้องกล้องล้มหรือว่ายังไงกล้อง
คะ ไม่ใช่
ที่ถ่ายยังไง
<laughs> มันเป็นลีลากายกรรมเขาเรียกพิลาทิสนะคะ
อ๋อ
ที่แบบโอ้โห สุดยอดมากเมื่อวานสะกดคนดูได้ทั้งห้างนะคะ กับเรียกเสียงแฟลชได้เยอะมากมากมากนะคะสำหรับสาวเจนี่เทียนโพธิ์สุวรรณในงาน 100 ปีเมเบลีนนิวยอร์กนั่นเอง ในฐานะหนึ่งในพรีเซนเตอร์ พร้อมออกมาเคลียร์ประเด็นที่ไม่ไปร่วมงานแต่งงานของนางเอกสาวชมพู่อารยาและหนุ่มน็อตวิศรุตว่าไม่ได้ต้องการหลบหน้าวีเจจ๋าซึ่งเขาก็ไปร่วมงานเหมือนกัน
ครับ
เป็นอดีตคนรักของหนุ่มกึ้งนั่นเองนะคะขอให้ทุกคนเนี่ยอย่าดราม่ากับประเด็นนี้นะคะ
ครับ
ส่วนประเด็นที่เพื่อนชายคนสนิทอย่างหนุ่มกึ้งโพสต์รูปคู่ลง IG ครั้งแรก พร้อมข้อความซึ้งชวนคิดว่า good luck with your big day นะคะ แล้วก็ @Jenny911 นั่นเองนะคะแถมเจ้าตัวก็ยังตอบกลับว่าก็ขอบคุณแล้วก็เป็นรูปหัวใจนะในคอมเมนต์ใน
ครับ
IG นั่นเองนะคะ แต่หลายๆคนลุ้นว่าสถานะจะเปลี่ยนไปหรือเปล่างานนี้เจ้าตัวยังยืนยันคำเดิมว่าเป็นแค่เพื่อนกันเท่านั้นค่ะไปฟังเสียงเจนนี่กันเลยค่ะ
ครับ
ก็เป็นสิ่งที่ คุณกึ้งเขาให้กำลังใจมากกว่าอะค่ะ
เขาก็บอกว่ายกให้เป็นแบบเพื่อนสนิทคนรู้ใจ
ก็ตามที่คุณกึ้งพูดอะค่ะดูอีกสักระยะหนึ่งเนาะ
ที่รู้จักกันมาซึ่งเป็นคนยังไงบ้างคะ
คุณกึ้งเป็นคนน่ารัก ยังตอบไม่ได้ <laughs> ก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่อะค่ะ ค่ะ นี่
น็อตทำไมเราไม่ได้ไปร่วมงาน
เพราะว่าเจนนี่ซ้อมอันนี้หนักมากแล้วมันจะมีบางท่าที่มัน drop แล้ว คือมันยากจริงค่ะพี่ถ้าเกิดว่าใครที่ลองได้เรียนแล้วเนี่ยถ้าเกิดคุณไม่ซ้อมเยอะมันหลุดได้เลย มันถึงชีวิตเลยนะพี่ <laughs>
เสียดายไหมคะที่ไม่ได้ไป
ก็เสียดายค่ะเจนนี่ไม่อยากให้คนมองว่ามันเป็นเรื่องที่ เป็นอะไรแล้วก็เป็นเรื่องดราม่าค่ะแล้วก็ ขอเจนนี่ขออนุญาตที่จะไม่พูดถึงคนอื่นเนาะ
หลังจากนี้จะมีส่งข้อความหาทางพี่ชมพี่น็อตอะไรไหมคะ แสดงความยินดี
อ๋อเดี๋ยวอันนี้นี่ว่าเป็นส่วนตัวดีกว่า
ก็อย่า